สวัสดีมิตรรักแฟนเพจชาว AUTOLIFTTECH ทุกท่านนะครับ อยู่กับผมกาวออโต้ครับ ท่านใดที่มีปัญหาเสียงรบกวนภายในห้องผู้โดยสารไม่ค่อยเงียบเท่าที่ควร ขับรถอยู่มีเสียงรบกวนจากภายนอก หรือมีเสียงรบกวนจากห้องเครื่องยนต์ ซุ้มล้อ ยางรถ พื้นรถไม่แน่นนะครับ ซึ่งเสียงรบกวนต่างๆจากอุปกรณ์ภายในรถเหล่านี้นะครับ เป็นปัญหาที่เลี่ยงได้ยากมากๆเลย ถ้าเราไม่รู้จักวิธีจัดการมันออกไป วันนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านมารู้จักกับแผ่น damping เก็บเสียงภายในรถยนต์กันเลย ซึ่งจากแผ่น damping นี้นะครับ ก็จะช่วยแก้ปัญหาเสียงรบกวนภายในห้องผู้โดยสารได้อย่างมีประสิทธิภาพเลย คุณสมบัติพิเศษแรกของเจ้าแผ่น damping นี้นะครับหนึ่งเลย ช่วยทำให้ภายในห้องผู้โดยสารของคุณนะครับ เงียบขึ้นจนรู้สึกได้ชัดมากๆเลย 2นะครับเจ้า damping ตัวนี้จะช่วยให้การดูหนังฟังเพลงในรถของคุณได้ feeling ได้มิติของเสียงที่คุณคาดไม่ถึงกันเลยทีเดียว 3นะครับยังช่วยดูดซับกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ต่างๆภายในรถของคุณได้อย่างดีเลยทีเดียว และหากคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ขอฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ